เอาละค่ะเราจะมาดูกันนะคะทิศทางการลงทุนในทองคำวันนี้จะเป็นอย่างไรนะคะพูดคุยค่ะกับทางด้านของคุณพรรณงาม อารยวุฒินะคะซึ่งเป็นผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยของบริษัท คลาสสิก โกลด์ ฟิวเจอร์ส จำกัดค่ะสวัสดีค่ะคุณพรรณงามค่ะ
สวัสดีค่ะคุณปาริชาติ
ค่ะสำหรับเมื่อคืนที่ผ่านมาเห็นการร่วงลงของราคาทองคำนะคะหลังจากที่ตัวเลขผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานรายสัปดาห์ของสหรัฐออกมาเพิ่มน้อยกว่าที่คาดการณ์กันเอาไว้วันนี้แนะนำการลงทุนในทองคำยังไงดีคะ
ค่ะสำหรับราคาทองคำในช่วงนี้นะคะก็ลงไปแตะที่บริเวณ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบหก หลายครั้งนะคะแล้วก็มีการดิดกลับขึ้นมาได้นะคะเรามองว่าถ้ายังไม่หลุดบริเวณแนวรับนี้เนี่ยก็จะแกว่งไซด์เวย์ต่อไปนะคะโดยมีแนวต้านที่บริเวณ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า แล้วก็ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบห้า นะคะ
ค่ะ
ส่วนถ้าหากว่ามีการหลุด หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบหก ลงมาเนี่ยเราคาดว่าจะมีแรงขายออกมาเป็นจำนวนมากนะคะตรงนี้ให้ follow short นะคะ
ค่ะ
สำหรับ ราคาทองคำในช่วงนี้ก็เมื่อคืนมีการขายออกมาก่อนที่จะมีการประกาศตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรนะคะก็อาจจะเป็นการขายลดความเสี่ยงแล้วก็ในเรื่องของตลาดหุ้นสหรัฐที่ปรับบวกปรับบวกขึ้นมาแรงนะคะก็เลยมีการขายทองคำออกมา
ค่ะ
ดูภาพทางเทคนิคนะคะถ้ายืนเหนือ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบหก ได้หรือลงไปแตะแล้วดิดกลับได้ก็ยังไม่มีอะไรนะคะแกว่งไซด์เวย์ต่อไปแต่ถ้าหลุด หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบหก คาดว่าจะมีแรงขายตามมาออกมาค่อนข้างเยอะค่ะ
ค่ะปัจจัยรู้สึกว่าหลายๆคนบอกว่ารอพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันการจ้างงานนอกภาคการเกษตรของสหรัฐตรงนี้เรามีการคาดการณ์ยังไงกันบ้างและถ้าผลที่ออกมาเนี่ยมันจะส่งผลยังไงกับในเรื่องของราคาทองคำนะคะ
สำหรับตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรนะคะก็มีการคาดการณ์ว่าจะอยู่ที่ระดับ สองแสนสามหมื่นหกพัน รายนะคะซึ่งจะลดลงจากการประกาศครั้งก่อนที่ สองแสนห้าหมื่นสองพัน รายนะคะถ้าหากว่าตัวเลขออกมาต่ำกว่าคาดนะคะอาอาจจะเป็นผลดีกับราคาทองคำนะคะแต่ถ้าตัวเลขสูงกว่าคาดก็จะเป็นผลลบกับราคาทองคำค่ะ
ค่ะซึ่งเรามีการคาดการณ์กันไหมคะว่าออกรอบนี้เนี่ยจะมาเป็นในลักษณะไหนและส่งผลให้ราคาทองคำนี้อยู่ในทิศทางยังไงกันมีกรอบเอาไว้ไหมคะ
ค่ะก็คือในช่วงนี้ก็มองว่าออกมาน่าจะใกล้เคียงกับที่คาดการณ์นะคะ สองแสนสามหมื่นหกพัน รายค่ะ
ค่ะค่ะ
ก็ไม่น่าจะกระทบกับราคาทองคำมากนักนะคะแล้วก็ราคาทองคำก็ถูกขายลดความเสี่ยงออกมาก่อนหน้านี้แล้วค่ะ
ค่ะตอนนี้การเคลื่อนไหวของกองทุนในในระดับโลกนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะสำหรับกองทุน เอส พี ดี อาร์ เมื่อคืนก็ซื้อทองคำอีก ห้าจุดสามแปด ตันนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้ถือรวมแล้ว เจ็ดร้อยเจ็ สิบสามจุดสามหนึ่ง ตันค่ะ
ค่ะเอาละค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะคุณพรรณงามค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณพรรณงาม อารยวุฒินะคะซึ่งเป็นผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยนะคะของบริษัท Classic Gold Futures นะคะก็เดี๋ยวค่ำคืนนี้นะคะติดตามกันต่อสำหรับตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรนะคะซึ่ง มีการคาดการณ์นะคะบอกว่าตัวเลขที่ออกมารอบนี้ไม่น่าจะส่งผลกระทบต่อราคาทองคำนะคะเอาละค่ะตอนนี้เรามาดูกันนะคะว่าราคาทองคำล่าสุดนะคะที่เป็น Spot Gold นะคะเป็นยังไงกันบ้างนะคะนี่เป็นตัวอ้างอิงนะคะในตลาดโลกนะคะ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบห้าดอลลาร์เก้าสิบห้าเซนต์นะคะก็บวกไปหนึ่งดอลลาร์ห้าสิบห้าเซนต์หรือว่า ศูนย์จุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะส่วนราคาทองคำบ้านเรานะคะทองคำแท่งค่ะตอนนี้ก็เป็นราคาขายนะคะขายบาทละ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยห้าสิบ นะคะเป็นการติดลบไปห้าสิบบาทหรือว่า ศูนย์จุดสองหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทองรูปพรรณค่ะ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยห้าสิบ นะคะเป็นการติดลบไปห้าสิบบาทหรือว่า ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ